สวัสดีค่ะ จากแอดมินพี่ใจนะคะ พี่ใจพารวยเนาะพี่ใจก็จะพามาสรุปนะคะ4ลาวนะคะ4ลาวของเราวันนี้ก็จะมีลาวสตาร์ลาว VIP สามัคคีวีแล้วก็สตาร์วีนะเพื่อน ก่อนไปสรุปพี่ใจก็มีคำเตือนนะคะเพื่อนจากทางช่องเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อน เราก็จะไปสรุปของวันที่ 27 กันเลยเนาะเพื่อนจ้ะวันที่ 27 พี่ใจก็ให้เด่นรวมอยู่ที่ 678 นะคะเพื่อน 678 เนาะ แล้วก็ให้เด่นลาวสตาร์นะคะให้เด่นอยู่ที่ 0 กับ 2 นะคะเพื่อน 0 กับ 2 แล้วก็ผลที่ออกก็คือ192 06 06 มาตัวเจาะให้นะคะ06 0 มานะคะ ส่วน 2 นะคะเพื่อนๆส่วน 2 ก็คือมานะคะมาในตัววิ่งตัวรูดแต่ว่า29 พี่ใจไม่มีเนาะพี่ใจไม่ได้เจาะให้มีแต่26เนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนพี่ใจบอกอยู่นะคะ ก็ถือว่าเข้านะคะเพื่อนถ้าใครรูดเนาะ วิ่งรูดเนาะ อันนี้พี่ใจเพียงแต่ว่าเจาะมาให้แต่ว่ามาไม่เอามาไม่หมดนะคะเอามาไม่หมดนะคะในตัวล็อกเนาะ ส่วนลาว VIP นะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่1กับ2นะคะเพื่อนๆผลที่ออกก็คือ881และ18โอ้โห ออกอย่างนี้เลยนะคะเพื่อน1มานะคะเพื่อน1881นะ1881ตัวกลับตัวรูดนะคะเพื่อนจ๋า เนาะ ก็ เข้า2ลาวแล้วต่อเราไปลาวสามัคคีกันเลยลาวสามัคคีพี่ใจให้เด่นอยู่ที่0กับ5นะคะผลที่ออกคือ281กับ52 5มาจ้ะ52นะคะ แล้วก็81นะคะเพื่อนมาที่เด่นรวมเนาะเมื่อกี้พี่ใจให้ลืมดูว่า ค่าใครเนี่ยมาตั้งแต่รอบแรกเลยนะ คะ ใช้วิ่งใช้รูดถ้าใครใช้รูดเนาะใช้เป็นตัววิ่งอะถ้าใครชอบวิ่งนะคะเพื่อน ต่อไปลาวสตาร์ VIP นะคะลาวสตาร์ VIP ใจให้เด่นที่1กับ9นะคะผลที่ออกคือ309แล้วก็47นะคะเพื่อน9009นะเข้าตัวกลับนะคะ นะคะเพื่อน ก็เข้านะคะวันนี้เข้าทั้ง4ลาวนะคะเพื่อนทั้งตัวเด่นรวมนะคะก็เข้าเนาะ ต่อไปเราก็จะไปของวันที่28กันเลยนะคะ28กันเลยของ ลาว4ลาวนะเพื่อนๆนะ อ่ะ วันนี้พี่ใจก็ให้ลาวสตาร์ที่เด่นที่1กับ7นะคะเพื่อนเปรียบเทียบกับตัวเด่นรวมนะเพื่อนถ้าเกิดใครไม่อยากเอาตามที่พี่ใจวางให้ก็สามารถที่จะ ไปหยิบไปจับตามรอบได้นะคะเพื่อนๆมันสังเกตว่าเข้ามานะ ลาว VIP พี่ใจให้เด่นที่1กับ9เห็นไหมอยู่ในตัวเด่นนะคะเพื่อนๆส่วนลาวสามัคคีให้เด่นที่1กับ8 1ก็อยู่ในเด่นรวมนะ แล้วก็ลาวสตาร์ก็ให้2กับ0ก็มี0นะคะเพื่อนๆมี0แต่ก็ไม่แน่นะมี0แต่เขาก็อาจจะออกตัวอื่นก็ได้นะคะ ตัวเจาะตัว อันนี้พี่ใจก็วางให้อันนี้พี่ใจ คัดสรรตัวที่เจาะในตารางมาแล้วนะคะในล็อกของคำมาแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนชื่นชอบตัวเลขอันไหนก็หยิบจับไปเนาะ จะเอาไปเทียบกันกับเด่นรวมก็ได้นะคะเพื่อนตัวเด่นแต่ละรอบเนาะ นะคะ นี่ค่ะ พี่ใจก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน FC ที่น่ารักนะคะ ที่เป็นแรงกำลังใจให้พี่ใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ ฝากผลงานไว้อีก1วันนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ใจด้วยนะคะเพื่อนๆก่อนออกไปเนาะเพื่อจะได้มีกำลังใจนะคะ ไม่แน่นะพี่ใจกำลังคิดอยู่ พี่ใจอาจจะเลิกทำหวยก็ได้นะคะเพื่อนเอาไปทำอย่างอื่นเนาะ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูอ่ะไม่ค่อยมี FC เข้ามาดูเท่าไหร่เลยทำลงไปก็ แค่นั้นพี่ใจก็เลยว่าจะเลิกทำนะคะเพื่อน จะไปทำแบบบันเทิงนะคะเพื่อนจ๋า ก็ ตราบใดที่ยังทำอยู่เพื่อนๆก็มาดูนะคะมาเอามาหยิบมาจับเอาได้นะคะสำหรับตัวเลขสวยๆแม่นๆนะคะมีเข้ามีหลุดเนาะ เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขนะคะเพื่อนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะมีโชคมีลาภพี่ใจตลอดไปนะคะ